เจจะดู
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ
เออ
พี่ครับพี่ครับ
พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับผม
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
ทุกคนเคยร้องไห้สารแหน่ ทุกคนเคย
ไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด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 ฟังก่อนฟังอารมณ์ก่อนอารมณ์ก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะ
ก็อย่าไปเชื่อมัน
ก็อย่าไปเชื่อนะ ผิดแล้วมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษนะ
ก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ
รู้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 นะ
หนุ่มสัญญาว่า
หนุ่มสัญญาว่า
ต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้นะครับ
ไปไปก็ได้
พี่ป้าง คุณดูปักไปเลยนะ ภูมิ ไม่ไป งอน คุณดูปากไปเลยนะ ผมแพ้กทม ปัง พี่แรมสมบูรณ์จัดจัด กระติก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 
อย่างนี้เลยลูก เจ๊นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกลางน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะเอาให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
อื ม
โอ้ โดนข้าทั้งหอได้แน่ๆเลยเจ๊อยากเที่ยวไปชั้นดินนะ
X. X. Ox. Box. Box. In the box. Peekaboo. Six. One, two, three, four.
ป้างป้างป้างเบื่อป้างนครินทร์ ขอโทษนะครับ
ไม่จริงใช่ไหมสัน สันตอบแยมสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะตัวเอง ฟังเขาก่อนนะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว แยมเห็นความจริงทั้งหมดแล้ว
เขาอธิบายได้นะตัวเอง
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูด ไอ้เรื่องที่แกมีกิ๊กอะฉันพอจะรับได้ แต่นี่แม่ฉัน คนแก่ก็ยังทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แยม ผมขอโทษ
ฉันว่าฉันกับแกอะไปกันไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้จริงๆ เราเลิกกัน
ไม่นะแยม
ไม่นะแยมพวก
เขาไม่เลิกอ่ะ เขาขอโทษ แม่ครับ ผมขอโทษนะ
แม่แม่
ผมขอโทษจริงๆนะครับ
กรุณาเชิญออกจากบ้านของฉันไป
สร้างขึ้นมาวันนี้นะครับไม่มีที่เจตนา
แล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะของของแก รับรองว่าได้ครบทุกชิ้น
อืม
ออกไป
อ่า
ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ